ครับกราบสวัสดี ช่วงเช้าของวันที่ 4 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2569กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ หอยโยครับหันมากราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับสวัสดีครับนี่ลูกชายไงลูกสาวสวัสดีนะจ้าสวัสดีจ้านี่ลูกสาวครับ สำหรับช่วงนี้ก็นึงก็ต้องขอกราบขอบพระคุณครับคุณพ่อที่ไปเมื่อวานเนี่ยเนาะคุณพ่อบรรษาบัวนนทน อำเภอปทุมราชจังหวัดร้อยเอ็ด เพิ่นก็ไปเมืองหนาคอกเป็นเคยซื้อขายกันประจำแล้วครับ นี่ครับว่าทั้งนี้ก็หลายเลยแต่ว่าเราก็ลงไป เอาน้ำผมประจำครับผมก็ขายแบบแบ่งปันเรามาครับนี่ครับกำลังมาหอดคอหอดรัก แม่ธรณีกะยำใหญ่ไทยเท่ ลูกหลานเอาง่วงมาลงมาฉี่มาเหี่ยวใส่มาคำมาคุ้นให้เพิ่นจะตื่นจะถ่วงเด้อเจ้าที่เจ้าทาง แม่ธรณี
รถแล้ว
กำลังลง
ผมอยากต่อให้ดี
เดี๋ยวให้ตามมาถึงก่อนก็ได้เพราะ น่าจะจำไม่ผิด เดี๋ยวให้เจ้าของกันมากครับจำได้ครับใครกับข้าวอยู่หม่องนี้เคยมา 2-3 ปีแล้วเนาะ แต่ง่วงแพงอยู่พุ่น เดี๋ยวถ้าลงเรามันสิขึ้นยากท่าขึ้นว่าดีตอนลงมันลงมายากครับพี่น้องครับแต่ตอนขึ้นมันต้องหาทางในยังไง นี่ครับขายราคาแบบแบ่งปัน พ่อเลี้ยงเหรอครับพี่น้องครับ
ไม่ <laughs>
มาหอดจอดถึง สำหรับคลิปนี้จบไปแต่เพียงเท่านี้ครับกราบสวัสดีครับ